สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาธิดาไทยอยู่รหัสนักศึกษา 644701234 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรางทิพย์ บุรณโถ รหัสนักศึกษา 644701125 หมู่เรียน 64/64 ค่ะ
ประวัติความเป็นมานะคะก็คือจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้ทรงพระราชดำเนินนะคะ ไปเยี่ยมราษฎรนะคะ ในเขตพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ทรงได้พบเห็นว่าพื้นที่จำนวนมากนะคะ มีสภาพเป็นพุค่ะ ซึ่งเป็นดินเปรี้ยวและมีคุณภาพที่ต่ำนะคะ ที่ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ค่ะ จึงพระราชทานพระราชดำรินะคะ ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองขึ้นมาค่ะ ในวันที่ 18 สิงหาคม 2524 ค่ะ และวัตถุประสงค์นะคะของโครงการนี้นะคะก็คือเพื่อที่จะศึกษาค้นคว้าวิจัยและทดลองและพัฒนาดินอินทรีย์และดินที่มีปัญหาอื่นๆในพื้นที่พุค่ะ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตร รวมทั้งแสวงหาแนวทางและวิธีการในการพัฒนานะคะ ทั้งทางด้านการเกษตรการเลี้ยงสัตว์และการเกษตรอุตสาหกรรมค่ะ เพื่อที่จะให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ภาคใต้ เพื่อให้เป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จให้พื้นที่อื่น ๆ ค่ะ
กิจกรรมที่โครงการได้ดำเนินงานนะคะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ได้ดำเนินงานในลักษณะผสมผสานตามแนวพระราชดำริ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนจากสภาพปัญหาต่างๆ ให้ใช้ประโยชน์จากที่ดินทำมาหากินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางที่ได้รับพระราชทานและพระราชดำริไว้อย่างนี้ 1. การศึกษาค้นคว้าทดลองและวิจัย เพื่อศึกษาและพัฒนาดินในพื้นที่พุ ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรและด้านอื่นๆ ตลอดจนการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การเกษตรอุตสาหกรรม หาแนวทางและวิธีการต่างๆ มาพัฒนา ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เป็นแนวทางและตัวอย่างของผลสำเร็จในพื้นที่อื่นๆ ต่อไป รวมทั้งเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนสื่อสารระหว่างนักวิชาการ นักปฏิบัติและเกษตรกรมาผสมผสานทางวิชาการการถ่ายทอดประสบการณ์ 2. การพัฒนาแบบผสมผสาน ผลสำเร็จที่ได้รับจากการศึกษาค้นคว้าทดลองนำไปขยายผลเพื่อพัฒนาโดยจัดทำในรูปแบบของการถ่ายทอดทางเทคโนโลยี สู่พื้นที่ของการเกษตร ในลักษณะการพัฒนาแบบผสมผสานทางด้านความรู้ การดำเนินงาน และการบริหารอย่างเป็นระบบ 3. นะคะ การประสานงานระหว่างส่วนราชการ เป็นการประสานงานประสานแผนการบริหารจัดการระหว่างกรมและกอง ส่วนราชการให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการยึดกรอบในการปฏิบัติตามแผนแม่บทของโครงการศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทอง โดยบางหน่วยงานนะคะได้ดำเนินงานมาตลอดตั้งแต่เริ่มโครงการ บางหน่วยงานสิ้นสุดภารกิจไปแล้ว และบางหน่วยงานเพิ่งเข้ามาร่วมงานใหม่ 4. ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ เป็นศูนย์รวมของการศึกษาทดลองและวิจัย และสาธิตที่ได้ผลสำเร็จในทุกๆด้าน ในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานในรูปแบบต่างๆ เช่นโครงการแกล้งดิน อันเป็นรูปแบบการพัฒนาพื้นที่เปรี้ยวจัด การเกษตรทฤษฎีใหม่ การปรับปรุงน้ำเปรี้ยว ทฤษฎีประพุการเลี้ยงสัตว์แบบพื้นบ้าน เป็นต้นค่ะ
โครงการนี้นะคะสอดคล้องกับหลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาค่ะ เข้าใจก็คือการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องเข้าใจปัญหานะคะ เข้าใจหนทางในการแก้ไขค่ะ เข้าใจกระบวนการในการจัดการค่ะ และปรับความเข้าใจให้ระหว่างผู้ให้นะคะ และผู้รับค่ะ ต่อมานะคะเข้าถึงค่ะ เข้าถึงก็คือการที่เราเนี่ยเข้าใจระหว่างกันและกันครบถ้วนทุกประการแล้วนะคะ ต่อมาก็ต้องเข้าใจในการกระทำสร้างความร่วมมือนะคะ จากผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ และเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ค่ะ และความสามัคคีร่วมจิตร่วมใจในการปฏิบัติค่ะ ร่วมมือร่วมไม้ในการทำงาน พัฒนานะคะ พัฒนาก็คือการที่สองฝ่ายนะคะ ต่างเข้าใจกันแล้วนะคะ เข้าถึงกันแล้วนะคะ การพัฒนางานเนี่ยก็จะดำเนินการนะคะ ไปอย่างยั่งยืนค่ะ ไม่ส่งผลกระทบติดลบนะคะ และต่อระบบเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการเมือง หากจะนำไปสู่ความสมดุลมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ประโยชน์ของโครงการนี้นะคะก็คือ1นะคะสามารถทำให้ดินนะคะ กลับมาทำการเกษตรได้อย่างดีขึ้นค่ะ 2. ทำให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะ สามารถเลี้ยงสัตว์แบบพื้นบ้านได้ค่ะ 3. รู้วิธีการรักษาฟื้นฟูดิน เพื่อทำการเกษตรนะคะ ทฤษฎีใหม่ได้ด้วยตัวเองค่ะ 4. สามารถสร้างต้นแบบให้กับพื้นที่ภาคอื่นได้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ